สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จูลี่สิพาพี่น้อง ลงมา นั่งรถกินลมชมวิวเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ <laughs> แต่พอดีว่าไหนๆลงมาฮอดริมแม่น้ำแล้วจูลี่ก็สิมาส่องเบิ่ง ส่องเบิ่งผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งที่จูลี่เคยมา เคยพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ มาบ่ทันอีกแล้ว จูลี่ก็คาแต่ยากอยู่ค่ะ นี่ เขาขึ้นแก่แล้วเด้อค่ะนี่ แก่แล้ว แก่แล้ว กินบ่ได้แล้วต้องกินช่วงเขาอ่อนๆกำลังขึ้นเด้อค่ะ จูลี่ก็บ่ได้ลงมาเนาะ ยาก ยากก็บ่ได้ลงมา นี่ค่ะ ผักบุ้งเด้อค่ะ ผักบุ้งฝรั่ง หรือเขาเอิ้น Japanese knotweed เด้อค่ะ นี่ รสชาติเขาสิเปรี้ยวๆ เดี๋ยวลงไปเบิ่งริมแม่น้ำกันจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งดู ริมแม่น้ำเป็นจั่งใดแน่ช่วงนี้ นี่เก้าอี้ เอานอนไว้ อันน้ำเขาจั่งค่อยบ่ขัง ยามฝนตกน้ำค่อยบ่ขังเนาะค่ะ โอ้ น้ำเริ่มหลายแล้วค่ะ น้ำหลายแล้ว ก่อนหน้านี้จูลี่เคยพามาเบิ่งน้ำเขาสิแห้งเด้อค่ะ ช่วงหน้าหนาวจักหน่อยเนาะพี่น้อง น้ำแห้ง จูลี่ก็พาข้ามไปฮอดพุ้นล่ะค่ะ ตอนนี้น้ำหลายแล้ว เทิงน้ำฝนตกแล้วก็น้ำหิมะละลายจากเทิงเขาลงมาเด้อค่ะ นี่ น้ำใสสะอาดดีอยู่ ไปปะนี่ <laughs> ไปนั่งรถกินลมชมวิวกันค่ะ พอดีพระเอกลาวสิลงมาตัดหญ้าสนามบินน้อยลาวเด้อค่ะ จูลี่ก็เลยสิพาพี่น้องมานั่งรถกินลมชมวิวนำลาว นั่งรถแทรกเตอร์นำลาว เดี๋ยวเบิ่งดูลาวสิให้นั่งบ่เนาะพี่น้อง ลาวกำลังไปเอารถแทรกเตอร์มาค่ะ ลาวมาส่งจูลี่ไว้ปากทาง ปากทางลงมาหาริมแม่น้ำนี่ เดี๋ยวถ้าไปลัดขี่รถนำลาวเนาะพี่น้องเนาะ ดอกแดนดี้ไลออนน่ะ หรือว่าดอกฟันสิงโตกำลังขึ้นค่ะ เต็มอยู่ เผิ้งก็หลายเด้อค่ะ เผิ้งตอมยองยองอยู่ เดี๋ยวจูลี่สิพาข้ามไปเบิ่งอันผักหญ้าตั๊กแตนฝั่งทางนั้นเด้อค่ะ เบิ่งดูว่ามันทันขึ้นบ่ คันขึ้นแล้วสิได้ส่งข่าวทีมงาน บ่แม่นหยังดอก ซุมนี้ก็ผักบุ้งฝรั่งเด้อค่ะนี่ แต่ว่าเขาแก่แล้วค่ะ ไปเบิ่งหญ้าตั๊กแตนจักหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้าหญ้าตั๊กแตนขึ้น จูลี่สิได้ส่งข่าวทีมงานเด้อค่ะพี่น้อง ทีมงานเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเก็บว่าซั่น ทันขึ้นแล้วไปบุนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งไปจอบกันจักหน่อย สำพังพระเอกเรามาบ่ทันได้ฮอดค่ะ พู้นน่ะ พระเอกอยู่ส้นทางพู้นเด้อค่ะ อยู่ไกลๆ พู้นน่ะ เห็นบ่เนาะบัดนี้ ลาวพวมมา เห็นบ่ชัดเนาะค่ะเนาะ พู้นล่ะ ลาวอยู่พู้นล่ะ ลาวมาบ่ทันได้ฮอด เดี๋ยวเฮาถ้าลัดลาวอยู่นี่ แล้วจูลี่สิย่างมาเบิ่งหญ้าตั๊กแตน เฮ้ย ขึ้นแล้ว เฮ้ย ขึ้นแล้ว หญ้าตั๊กแตนขึ้นแล้ว กำลังงาม นี่นี่นี่พี่น้อง นี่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  หญ้าตั๊กแตน หญ้าตั๊กแตนขึ้นแล้วกำลังงาม เดี๋ยวจูลี่สิได้ส่งข่าวทีมงานเด้นี่ นี่ นี่ เดือนนี้เพิ่นมีเวเคชั่นพอดีค่ะพี่น้อง เดือนนี้ ทีมงานจูลี่อะ เพิ่นมีอัน อิหยังก็นอ เวเคชั่นนี้อิหยังก็คือพี่น้อง วันหยุด เออ เพิ่นมีวันหยุดค่ะ เฮ้ย กำลังขึ้น กำลังขึ้น เขียวๆ เลยค่ะ นี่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  นี่เด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ นี่ พวมแซบนี่ พวมแซบนี่ กำลังงามนี่ เอาแล้ว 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 นี่ เดี๋ยวจูลี่ก็สิเก็บจักกำหนึ่ง พอได้ไปกินเจ้าของมื้อแลงนี่จักหน่อยแล้วค่ะ นี่ โอ้ ได้กินหญ้าตั๊กแตน บ่มีแนวใส่แล้วเด้อบัดนี้ อย่าเก็บหลายเถาะ เดี๋ยวมื้อลุนค่อยมาเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> โอ้ ขอโทษค่ะ แม่นหมดเด้นี่ เขียวๆ กะพูดถึงอะ ถ่ายแบบนี้กะสิเบิ่งยากแน่อยู่จักหน่อยอยู่ดอกพี่น้องเนาะ <laughs> จักแม่นหญ้าหรือจักแม่นผัก <laughs> พี่น้องก็สิอาจสิแยกแยะบ่ออก <laughs> มันงามไปนำกันเบิดโลด เทิงหญ้าเทิงผักก็ได้ นี่ อุ้ย อุ้ย กำลังงามค่ะ กำลังอ่อนๆ อยู่เลย ไปบัดนี้พี่น้อง ไปนั่งรถกินลมชมวิวกันบัดนี้ มาแล้วค่ะ มาแล้ว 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 เดี๋ยวเราสิไปวน มาเบิ่งบลูเบอร์รี่จูลี่ดูค่ะพี่น้อง บลูเบอร์รี่เป็นจั่งใดแน่ พวมออกดอกค่ะ บลูเบอร์รี่พวมออกดอก นี่ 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 พวมออกดอก ออกดอกอยู่นี่ นี่ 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 โอ้ บลูเบอร์รี่กำลังงามเลยค่ะ ใส่ได้ ใส่ได้ อีกประมาณ 2-3 เดือนเด้อค่ะพี่น้อง สิงหา อีกจักเดือนละหื้อ สิงหา มิถุนา กรกฎา สิงหา ประมาณสิงหาก็เก็บได้ดอกค่ะ บลูเบอร์รี่จูลี่อะ เนาะพี่น้องเนาะ ซั่นละเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ค่ะ <laughs> จูลี่ก็ชวนพี่น้องลงมา นั่งรถกินลมชมวิวซื่อๆดอก โอ้ย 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 กล้อง กล้อง กล้องจูลี่ ซั่นก็เนี่ยได้ผักไปกินบ้านกำหนึ่ง จูลี่ก็สิส่งข่าวทีมงาน ให้เพิ่นรู้ เพิ่นยังอยากเก็บอยู่ เพิ่นยังอยากกินอยู่ เนาะพี่น้องเนาะ ซั่นคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ แดดส่องแหน่จักหน่อย บ่เห็นหน้าปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เห็นซุมื้อหลายก็เบื่อ บ่ต้องเห็นละดีแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย